แล้วเจอทุกคนมีความสุขไหมคะ
ทุกคนมีความสุขใช่ไหมครับ
เจอไหมคะ
ขอบคุณ
มาเจอแฟนคลับแล้วมีความสุขไหมคะ
อะไรนะครับ
มาเจอ
ทุกคนในเนี้ยในเนี้ย
ตอนนี้มีความสุข
มีความสุขสิครับเนี่ยถามอย่างเงี้ยตลอด
ในเนี้ย
นะครับก็อยากจะบอกว่าคือลิศเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างแบบว่า
แต่รักหมดใจ
อย่าเรื่องเนี้ยอะไรเงี้ยคือแบบลิศ ไม่อยากพูดตอนเนี้ยก็แบบว่านะครับก็แบบว่าเรื่องแบบว่าการที่แบบว่าทำอะไรให้คนอื่นหรือว่าอะไรมีน้ำใจต่อคนอื่นอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นคนดีกับคนอื่นอะไรเงี้ยคือแบบว่าการที่แบบว่ามาเชียร์มาร่วมทริปกันอะไรเงี้ยมาทำกิจกรรมซื้อของอุดหนุนลิศอะไรเงี้ยก็คือถือว่าลิศก็ถือว่าแบบว่า นะแบบว่าเป็นคนใจดีมากเลยอะไรเงี้ยแบบว่า ก็เอาจริงๆลิศถือว่าแบบว่าใจดีมากอะที่แบบว่าคือเราไม่ได้ถือเราไม่ได้เป็นใครไงเราก็คนไงเราก็คือคนธรรมดาคนนึงจากแต่ก่อนก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรไงแล้วแบบว่าวันนี้ก็เหมือนกับว่าช่วยเหลือกันอะแบบว่าเหมือนกับว่าช่วยเหลือกันเหมือนกับว่าเอ็นดูเราอะไรเงี้ยคืออยากให้ใช้คำว่าแบบว่าเอ็นดูมากกว่าแบบว่ากรี๊ดกราร์ดอะไรเงี้ยอีกคือแบบเด็กๆอาจจะกรี๊ดกราร์ดก็โอเคเข้าใจเด็กๆชอบดาราเงี้ยแต่ว่าคำว่าเอ็นดูอะไรเงี้ยมันแบบดูมันดูดีอะมันแบบว่าดูแบบ ปลื้มอะไรเงี้ยแบบว่าเราฟังแล้วก็ดีใจอะไรเงี้ยว่าเอ็นดูที่ว่ารักเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าแบบว่าเกิดมาว่าจะได้แบบว่ามาอยู่จุดนี้ได้มาทำอย่างนี้ได้แบบว่ามีคนมารักเราอะไรอย่างนี้ไงครับนี่พูดจริงๆนะ ก็ <laughs> ก็ไม่รู้สิก็จริงๆอ่ะครับ แล้วเดอะสตาร์7มาหนีไหมอ่ะ
เล็งไว้แล้ว
ถามว่ากลัวไหมอ่ะถามว่า
เล็งไว้แล้ว
กลัวไหมลิศไม่กลัวนะครับลิศไม่กลัวไม่ใช่ไม่กลัวอย่างนั้นหมายความว่าไม่ได้กลัวอย่างนั้นคือหมายความว่าเราเข้าใจสัจธรรมไงว่า ว่า มันคืออะไรมันคือเรียลิตี้โชว์มันคือรายการก็คือหมายความว่าเราก็เคยแบบว่า คือ คนเราก็ต้องดูแล้วก็ต้องปลื้มคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ย เขา คนที่รักเราก็แบบว่าไม่ผิดนี่ที่จะรักหลายคนถูกไหมครับคือจริงๆมันจริงๆคือแบบว่ามันรักได้หลายคนไงคือแบบว่าเราอาจจะปลื้มคนนี้เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเฮ้ยเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เขาโชว์ดีเขาร้องเพลงเพราะหรือว่าเขาเป็นคนนิสัยดีหรือว่าเขาอะไรก็ตามต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ปลื้มได้หลายคนแล้วก็ไม่ผิดที่แบบว่าจะรักใครหลายคนอะไรเงี้ยเพราะว่า ใช่ไหมครับอย่างเช่นส่ง SMS ไปหาว่า ชอบดิวนะอะไรเงี้ย แต่ก็ยังรักลิศอยู่นะอะไรเงี้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ไม่ว่ากันอะไรเงี้ย
แต่พี่ยังไงก็รักลิศอยู่แล้วล่ะ
ปากหวานเนาะ
ก้นไม่เปรี้ยวนะ
อะไรนะ
ปากหวานแต่ก้นไม่เปรี้ยว
<laughs> ปากหวานแต่ก็ไม่เปรี้ยวจริงไหม
จะลอง จริงไหม
<laughs> ไม่เอาจริงป้าไม่ได้ คือรู้ไหมครับว่า คำว่าจริงไหมเนี่ยตอนนี้เป็นคำที่เผยแพร่มากในหมู่บรรดา นักร้องศิลปิน Exact หรือแม้กระทั่งพี่ๆทีมงานเพราะว่า คือลิพูดคำว่าจริงป้าไม่เป็นไง จริงป้าอะไรเงี้ยเขาพูดกันเดี๋ยวลิจะเล่าประวัติคำนี้ให้ฟังอะ